สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพัชชาแล้วนะคะ วันนี้พัชชาจะมาพูดถึงข่าวที่เป็นประเด็นร้อนแรงในตอนนี้ นั่นก็คือเบลล่าตอบชัดลดสถานะเวียร์เหลือแค่พี่น้อง ยันจบได้ด้วยดี หลังจากที่มีข่าวลือกันว่าคู่รักดังอย่างพระเอกหนุ่มวิกหมอชิต เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและนางเอกสาวฮอตวิกสามเบลล่าราณีแคมเปน ส่วนสาเหตุที่ผ่านมานั้น ทั้งคู่ได้พยายามปรับเข้าหากัน แต่ดูเหมือนจะปรับเข้าหากันไม่ได้ จนตัดสินใจที่จะเก็บความรู้สึกดีๆ นี้ไว้ในฐานะพี่น้อง ล่าสุดเบลล่าได้มาร่วมงานเปิดตัวศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยา ณ ลานกิจกรรมชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยา นักข่าวจึงถามถึงเรื่องนี้ ความสัมพันธ์กับเวียร์ก็ยอมรับว่าจบรัก 9 ปี กับเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้ว เหลือสถานะแค่พี่น้องที่ดีต่อกัน คุยตกลงกันและจบกันได้ด้วยดี สำหรับวันนี้พัชชาขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ